ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Thermacell นะคะ ตัวนี้เป็น Patio Lantern นะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งตัวไล่ยุงแล้วก็เป็นตัวโคมไฟ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโคมไฟก่อนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้ถ่านเป็น สอง เอ สี่ก้อนนะคะ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ก็ไม่ได้กินแบตเยอะมาก คือเราก็เปิดไว้ยาวๆทิ้งไว้ได้ อันนี้เป็นไฟ อันนี้คือเปิดไฟ low เดี๋ยว อันนี้คือไม่ไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวเราเปิด low ให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นไฟ low คือให้แสงน้อยๆ แล้วอันนี้จะเป็น high ก็จะให้ความสว่างที่มากขึ้น ก็สำหรับไฟตัวนี้นะคะ อ่าแล้วในชุดนี้จะเป็นตัวไล่ยุง ก็ในชุดนี้คือแถมมากับชุดเลย ก็จะเป็นแผ่นสามแผ่น แล้วก็เป็น แก๊สหนึ่งกระปุกนะคะ แก๊สหนึ่งกระปุกจะใช้งานได้สิบสองชั่วโมง แล้วก็แผ่นแผ่นละสี่ชั่วโมงสามแผ่นนะคะ รัศมีของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้งานให้ดู ด้านในว่าการใช้งานเขาจะเป็นประมาณไหน ตัวนี้เราจะ ค่ะสำหรับตัวนี้คือเปิดด้านล่างนะคะ บีบมันจะมีจุดให้บีบสองจุด แล้วก็ดึงออกมา แก๊สตัวนี้ก็หมุนจุกกระปุกเหมือนกันนะคะ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปได้เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ใส่แผ่น Thermacell นะคะ แผ่นตัวนี้ก็ใช้งานได้สี่ชั่วโมง ก่อนเริ่มก่อนใช้งานจะเป็นสีฟ้านะคะเห็นไหมเอ่ย ถ้าใช้งานประมาณสี่ครบสี่ชั่วโมง หรือว่าแผ่นหมดอายุก็คือจะเป็นสีขาว ก็ให้เราเปลี่ยนทำการเปลี่ยนได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีเป็น off กับ on เห็นไหมเอ่ย จะมี จุด off กับ on นะคะ ให้เรากดไปที่ on ผลักไปที่ on ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มกด start นะคะสำหรับเริ่มการใช้งานของ Thermacell แล้วก็กดหนึ่งที่ อ่ะก็จะติดแล้ว ตัวนี้จะมีจุดให้ดูจะอยู่ด้านบนว่าเครื่องนี้ทำงานจะทำงานหรือยังก็จะมีเป็นแสงส้มๆออกมานิดนึง อ่ะหรือเราจะใช้เป็นโหมดสองโหมดพร้อมกันก็ได้นะคะ จะเป็น ทั้งเปิดไฟด้วย แล้วก็ไล่ยุงไปพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ ค่ะฝากไว้นะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Thermacell ตัวนี้ค่ะ เป็น Thermacell Patio Lantern นะคะ